สวัสดีจ้า มากินข้าวตั้งแต่เช้า จักโมงละ บ่าย 4 โมง กินข้าวกับแจ่ว แจ่ว มีแจ่ว มีบักบวบ บักแข้ง บักถั่ว แล้วก็ปลา ปลาทู เว้าไปเรื่องที่เกริ่นไว้เนาะ เกริ่นไว้ในเฟซเนาะ ผู้ใดเป็นหมู่ในเฟซ เกริ่นไว้หว่างเมื่อวานมั้ง น่าจะเมื่อวาน เรื่องที่ได้แผ่นทองมา ก็โชคดี บอกตรงนี้ว่าโชคดีดี บัดนี้ ตั้งแต่ คือแบบว่า ตั้งแต่ได้มาน่ะ คือฝัน ปกติสิเป็นคนบ่ฝันเห็นเลขอยู่แล้ว คือหมายถึงว่า ฝันก็จริง แต่ก็ฝันเรื่อยเปื่อย จะบ่ฝันเห็นตัวเลข จะบ่ฝันเห็นตัวเลข แต่งวดนี้ก็คือแบบว่า ฝันเห็นเลขสามตัว เพิ่นบอกว่า ยามกินข้าวอย่าเว้าเรื่องความฝัน <laughs> แม่นบ่ จักแม่นบ่แม่น แต่ผู้เฒ่าผู้แก่แถวบ้านว่าจั่งซี้ล่ะ ว่ายามกินข้าวอย่าเว้าเรื่องความฝัน เดี๋ยวจะสรุปให้ เรื่องตัวเลขเนาะ เพื่อมีโชคมีลาภกันพี่น้อง รอบที่แล้วอะ ที่ได้เลขมา ที่ถือ100อะ ที่ได้เลขมา ก็คือ กลับบ้าน แล้ว ญาติพี่น้องแถวบ้านน่ะ เพิ่นมาเซ็นโบเซ็นบะเซ็นบนเนาะเพิ่นบน เรื่อง ขายหมูหรืออิหยังสักอย่างแหละให้ขายดีอิหยังประมาณเนี้ย แล้วเราอ่ะเป็นคนที่สนิทกับแม่คือ ก็สนิทกันมากตั้งแต่ไหนแต่ไรหรอก ลูกเราอ่ะ กับ นี่เองคือแบบก็เป็นหมู่กันมาตั้งแต่น้อยจังซี้นะ เวลา เกี่ยวข้าวเฮ็ดนาเฮ็ดหยังจั่งซี้เลาก็แต่กี้เลาสิจ้างแม่ไปตลอดซี้นะ คุมื้อนี้เลาก็ ขายหมู ลูกเลาก็ได้เป็นครูเป็นนายเป็นหยังเบิดแล้ว เลาก็เลย มาบาบนไว้กับปู่ตาอยู่บ้าน ปู่ตาอยู่บ้านนี่แบบ ใหญ่แรงเจ้าแม่เจ้าปู่ขาวดำกับเจ้าแม่ธรณีอยู่บ้านแล้วก็สิมีไอ้เจ้าแม่ตะเคียน คืออันยาพ่อกำนันเลาเฮ็ดอู้ยใหญ่แรงเดี๋ยวถ้ากลับบ้านเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ว่า นี่ก็เชื่อว่า ศาลเพียงตาหมู่บ้าน หรือ ที่เขาเจ้าว่าศาลปู่ตาเนี่ยเนาะ ในภาษาทางบ้านนะเอิ้นว่าปู่ตา ก็คงสิบ่มี ใหญ่พอปานนี้หรอก ยาพ่อกำนันเลาเฮ็ดใหญ่แรง ยาพ่อกำนันอยู่บ้านนะคะ เลาเฮ็ดแบบ อย่างใหญ่เลยแล้ว เพิ่นก็เลยเอาหัวหมูเนี่ย มาแก้บน แก้บนเพราะว่าบนหัวหมูไว้ เพิ่นก็เลยเอาหัวหมูมาแก้บน พอเอาหัวหมูมาแก้บนปั๊บก็เลยจุดธูป ได้มา3ตัว8อะไรวะ829 829โตเพิ่นเองที่เพิ่นแก้ผู้แก้บนอ่ะเพิ่นได้700ทางนี้ก็ ซื้อเล่นซื้อหัวนะ ได้เขา100ก็ถืกหลายอยู่ก็พากันถืกหลายคนที่ไปนำกัน ก็ถืกเกือบเบิดบ่ถืกแต่เอื้อยบ่ถืก เอื้อยบ่ถืกเอื้อยซื้อแต่3ตัว แล้วมา งวดเนี่ย ก็เลยมาฝันนี่แหละ เขาก็บอก เด็กน้อย เด็กน้อย ฝันพ้อเด็กน้อย น้อยผู้หญิง มาบอกเลข ฝันว่า ไปขอเบอร์ ไปขอเลข ไปขอหวยคนหลายหลาย แล้วก็เลย ไปขูดในกกไม้คือเขาขูดนั่นล่ะ ไปขูดในกกไม้คือเขาขูด แต่ว่า ก็บ่เห็นเลขเด้ ก็ถามเขาเจ้า อู้ ถูได้เลขอิหยัง ได้เลขอิหยัง เขาเจ้าก็ อู้ จักได้เลขอิหยังดอก เขาเจ้าก็เอาไปมั่ว แล้วนี่เด็กน้อยคนหนึ่งมันมากับยาย ในฝันนะ มากับยาย แล้วก็ถามว่า อีหล่า อีหล่าเห็นเลขอยู่บ่ ก็เลยถามสิ อีหล่านั่นเห็นเลขอยู่ เลยถามว่าเลขอิหยัง อีหล่าเห็นเลขอะ สามโต อุ้ย สามโต มันจิก็เลยถาม จ้า อีหล่าเห็นเลข เป็นเลขหยังแน่ อีหล่าไปถูได้เลข 327 ซึ่ง บ่มักเลย <laughs> เป็นเลขที่ไม่ชอบเลย 23 23 อะ ส่วนตัวมัก แต่ 27 ไม่มีในสมอง ตั้งแต่ซื้อเลขมานะ เอาจริง แต่ซื้อเลขมานะ เลข 27 นี่บ่มีในสมองเลย เลข 27 นี่คือแบบเป็นอิหยังที่แบบว่า ไม่มีในสมองอะ คือไม่ชอบ เลข 7 กับเลข 2 คือบ่มัก 73 หรือว่าอิหยังจั่งซี้ พอซื้ออยู่ แต่ว่าไอ้ที่มันเป็นเลข 72 จั่งซี้ ก็คือแบบบ่ค่อยซื้อ บ่ซื้อ บ่แม่นบ่ค่อยซื้อ บ่ซื้อเลยแหละเลขนี้อะ แล้วก็คือแบบว่า ก็บอกว่า คันถืกซี้นะ ให้เอื้อยซื้อขนมให้กินแหน่ว่าซี้ เบิ่งเด้อพี่น้อง งวดนี้สิเป็นจั่งใด ให้ตัดเล่นนะคะ ตัดเล่นบ้าง 23 27 37 นี่แหละ 23 27 37 เนี่ย เลขก็มีแค่นี้ล่ะ กะบ่ได้ บ่ได้อันนี้เนาะมันก็เป็นเรื่องเสี่ยงดวงถูกผิดก็ อย่าว่ากันเพราะว่าคันมันแม่นอีหลีข้อยก็รวยไปแล้วแม่นบ่เออข้อยก็บ่ต้องมาบอกเลขบอกอิหยังแม่นบ่ล่ะเออแต่ว่าก็คือแบบอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นแนวทางเพื่อว่า พี่น้องคนใดอยากบ่มีเลขซื้อหรือว่า อยาก มีโชคอิหยังประมาณว่า บ่มีเลขซื้อเผื่อมันถูกเผื่อมันอิหยังเพราะเป็นแนวทางผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง มาเล่าสู่กันฟังเลยจ้ะเอ๊ะสำหรับ คนที่ชอบหวย คนที่มักหวย มักหรือบ่มักอันนี้ก็บ่รู้แต่ว่า ส่วนตัวแล้ว เลขนี้ก็คือบ่มักแต่ถามว่าซื้อบ่ซื้อ วันนี้ก็คงจะซื้อแต่ตัวนี้แหละเพราะว่า บ่มีตัวในใจเลยก็คือบ่มี ตัวอื่นอะ ในใจ แล้ว เดือนนี้ เป็นเดือนวันเกิด เป็นเดือนวันเกิด เกิดวันที่23สิงหา ก็เลยว่า ซื้อวันเกิด แล้ววันที่29อ่ะเอ้ย29มันออกไปเพราะว่าอายุก็เลยซื้อไว้งวดที่แล้วเพราะว่า28ซื้อบ่ได้ก็เลยซื้อ29แต่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะ ออกกับวันเกิดเพราะว่า53มันออกไปแล้ว พอเกิดพ.ศ. 35แล้วมันออก53เออแต่มาออกอายุนั่นวะ ออกอายุ28แต่ว่ามันไปข้ามไป29ก็เลย เนี่ย ที่เหลือก็คือยังเหลือวันเกิด แต่ว่ากับทุกปีอะ ที่สังเกตมาทุกๆปี เขาจะออกเดือนกรกฎากับสิงหาเนี่ย2 เดือนกรกฎากับสิงหาไม่ออกวันเกิดก็ออก ไอ้พ.ศ. แทบจะทุกปี แทบจะทุกปี เอาเฮ็ดหน้าก่อนเบิ่ง อันนี้เนี่ย ไม่รู้ผ้าอะไรซะละ <laughs> มันมีเวียกมีงาน อะไรซะละ พากันหาเลขหาเบอร์ คนมักเนาะ มักเลข นี่ค่ะ12 นาทีบอกไปแป๊บๆบอกแป๊บเดียวเอง12 นาทีละบ๊ายบายกินข้าวก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า